สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของสสารนะคะเราจะมารู้กันว่าสถานะของสสารนะมีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะเตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มที่สองนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่สามารถเปิดดูแล้วก็ทบทวนไปตามครูปานได้เลยนะคะอ่ะเราไปดูกันว่าสถานะของสสารเป็นยังไงกันค่ะในบทที่สองนะคะสถานะของสสาร สถานะของสสารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันจะมีอยู่หลายชนิดเช่นก้อนหิน ข้าวสาร น้ำแข็ง น้ำยาล้างแผล น้ำ อากาศในลูกโป่งเป็นต้น สสารแต่ละชนิดอาจจะอยู่ในสถานะของแข็ง ของเหลว แก๊ส และสสารแต่ละชนิดอาจจะมีคุณสมบัติบางประการที่เหมือนและแตกต่างกันค่ะสถานะของสสารนะคะอ่านโดยเรามาดูสถานะแรกก็คือสถานะของของแข็งอ่ะของแข็งนะคะจะมีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างและปริมาณที่คงที่ มีอนุภาพยึดกันอย่างหนาแน่น เรียงตัวชิดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น สสารที่อยู่ในสถานะก็คือโคมไฟ หนังสือ กระดาษ โทรทัศน์ในเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์นะคะในเรื่องของสสารเนาะหรือ matter นะคะคือทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราจะมีตัวตนสัมผัสได้ต้องการที่อยู่อาจมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้เช่นที่อยู่อาศัยอากาศอาหารของเล่นของใช้ร่างกายของเราเป็นต้นค่ะส่วนสารนะคะหรือ substance นะคะคือสารที่ศึกษาจากทราบคุณสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอนค่ะสองนะคะสถานะของเหลวอ่ะของเหลวจะมีมวลต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุมีปริมาณคงที่มีอนุภาพห่างกันมากกว่าของแข็งนะคะทำให้เคลื่อนที่ได้มากขึ้นโดยระดับผิวหน้าของของเหลวจะอยู่ในแนวราบเสมอตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะเช่นน้ำดื่มน้ำมันพืชน้ำมันเบนซินแอลกอฮอล์เป็นต้นค่ะสถานะแก๊สนะคะลักษณะของสถานะแก๊สเนี่ยก็จะมีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้มีรูปร่างปริมาณเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุมีอนุภาพกระจายอยู่หละห่างกันมากกว่าของเหลวนะคะทำให้มีการเคลื่อนที่ได้ดีกว่าของเหลวตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สเช่นอากาศในลูกโป่งแก๊สร้อนในบอลลูนไอน้ำลมหายใจเป็นต้นค่ะ การหาปริมาณหรือการหาปริมาณของแข็งนะคะ การหามวลของแข็งเนี่ยจะมีการใช้เครื่องชั่งใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ในการชั่งนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างเป็นแอปเปิล แล้วก็จะนำของแข็งนั้นมาชั่ง แล้วก็อ่านค่าแล้วบันทึกผลค่ะ ส่วนการหาปริมาณของแข็งนะคะ จะหาโดยการหาสองอย่างนะคะ ก็คือใช้สูตรการหาปริมาณของแข็งที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เช่นเราจะหาทรงเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ หรือข้อสองนะคะ ใช้แทนน้ำนะคะ ในการหาปริมาตรของแข็งที่มีรูปร่างที่ไม่แน่นอนค่ะ สถานะของเหลวนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างที่ครูเตรียมมาให้นะคะ ก็จะมีน้ำทะเล น้ำฝน อ่ะ น้ำผลไม้ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูการหามวลของของเหลวนะคะ ก็จะมีการเตรียมอุปกรณ์ก็คือ บีกเกอร์นะคะ แล้วก็เครื่องชั่งนะคะ วิธีทำก็คือให้นำเอาบีกเกอร์เปล่าๆเนี่ยมาชั่งหามวลแล้วก็บันทึกค่าก่อนนะคะ จากนั้นให้เติมของเหลวลงในบีกเกอร์แล้วก็นำไปชั่งอีกครั้งแล้วบันทึกผลค่ะ จากนั้นนะคะให้นำค่าทั้งสองเนี่ยมาลบออกจากกัน แล้วก็จะได้ค่ามวลของของเหลวค่ะ สองนะคะ การหาปริมาตรของของเหลวนะคะ ก็คือการใช้การตวงนั่นเองค่ะ โดยจะมีกระบอกตวงเนาะ เป็นตัวตวงในการหาปริมาตรนะคะ ในสถานะแก๊สนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างมาให้เนาะ ก็คือแก๊สร้อนในบอลลูน อากาศในลูกโป่ง ลมหายใจใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูการหามวลและหาปริมาตรของแก๊สกันค่ะ การหามวลและการหาปริมาตรของแก๊สนะคะ อันดับแรกเรามาหามวลก่อนนะคะ ก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์ในการชั่งเนาะ ก็จะมี อ่ะ เครื่องชั่งนะคะ แล้วก็ลูกโป่งเนาะ อ่ะ สองนะคะ ก็คือชั่งมวลลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่านะคะ แล้วก็บันทึกค่า จากนั้นนะคะ ให้เป่าลูกโป่งแล้วมัดให้แน่น แล้วนำไปชั่งหามวลแล้วก็บันทึกมวลค่ะ แล้วก็นำค่าทั้งสองนะคะ มาลบออกจากกัน แล้วก็จะได้ค่ามวลที่เป่ามาค่ะ ต่อไปนะคะ ในการหาปริมาตรของแก๊สนะคะ อ่ะ ก็คือโดยใช้น้ำแทนแก๊สเองนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการหาปริมาตรของสสารนะคะ ที่สรุปทั้งหลายแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นของแข็งนะคะ ของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ โดยปริมาตรเนี่ยก็คือขอบเขตหรือพื้นที่ที่สสารบรรจุอยู่ ซึ่งปริมาตรจะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่า ซี เอ็ม ยกกำลังสามนะคะ โดยวิธีการหาก็จะมีตามดังนี้เลยค่ะ อ่ะในสรุปนะคะ ในเรื่องของวัตถุและสสารเนาะ เราจะแบ่งออกเป็นสองเรื่องใหญ่ๆก็คือ ในเรื่องแรกก็คือวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะแบ่งออกถึงเรื่องของประเภทของวัสดุเนาะ ก็จะแบ่งออกเป็นมีโลหะ มีเซรามิก แล้วก็จะมีโพลิเมอร์ใช่ไหมคะ ส่วนคุณสมบัติทางกายภาพของวัตถุก็จะแบ่งออกเป็นของอ่าคุณภาพความแข็ง ความยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้านะคะ ส่วนสถานะของสสารนะคะ ในที่เราเรียนในเรื่องของวันนี้อ่ะก็จะหาในเรื่องของสถานะและก็การหามวลและปริมาตรนะคะ ซึ่งมีสถานะทั้งหมดคือของแข็ง ของเหลว แก๊สนะคะ ดูทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสถานะของสสารนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ฟังคุณครูอธิบายแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มสองนะคะ หน้าที่ สามสิบเอ็ด ให้นักเรียนนะคะ อ่านสสารที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้ แล้วจัดกลุ่มสสารที่กำหนดตามสถานะของสสารค่ะ โดยสสารจะมีอยู่สามสถานะใช่ไหมคะ ก็คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ ให้นักเรียนอ่ะแบ่งเป็นช่องแบบนี้เลยค่ะ สามช่องนะคะ ช่องแรกให้เป็นสถานะของแข็ง ช่องที่สองให้เป็นสถานะของเหลวนะคะ ช่องที่สามให้เป็นสถานะแก๊ส แล้วให้นักเรียนเขียนมาว่าช่องแรกสถานะที่เป็นของแข็งมีอะไรบ้าง สถานะที่เป็นของเหลวมีอะไรบ้าง และสถานะที่เป็นแก๊สมีอะไรบ้างนะคะ โดยตัวอย่างครูกำหนดให้ในทั้งหมดนะคะ สิบสอง อย่างด้วยกันค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลคุณสมบัติของสสารที่กำหนดให้ แล้วบันทึกลงในตาราง โดยคุณครูนะคะจะกำหนดมาให้ ห้า อย่างนะคะ ก็คือทองคำ อากาศ ปากกา แก้วน้ำ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ ให้นักเรียนบอกว่าอ่ะยกตัวอย่างข้อแรกนะคะ ทองคำมีมวลหรือไม่มีคะอ่ะทองคำถ้าไม่มีก็คือมีนะคะสอง มีรูปร่างคงที่หรือไม่คงที่ สาม มีที่อยู่ต้องการที่อยู่ไหม ต้องการกับไม่ต้องการ อ่า สี่ มีปริมาณคงที่หรือไม่คงที่นะคะอ่ะอันนี้ให้นักเรียนจดใส่สมุดนะคะ แล้วส่งในไลน์กลุ่มของเรานะคะอ่ะแบบเดิมเลย สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของสถานะของสสารนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของระบบสุริยะและปรากฏการณ์ของดวงจันทร์กันค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ